ฉันนั้นล่องลอยบนนภาไปในอากาศอีกครั้ง การเดินทางครั้งใหม่ได้พาเราให้ได้มาเจอกัน จากเวลาบนท้องฟ้าพวกเราเริ่มได้รู้จักได้ผูกพัน กลายเป็นเพื่อนร่วมทางผจญภัยในแดนอัศจรรย์ ที่แห่งนั้นแสนจะกว้างใหญ่ เรา ออกเดินไป
สนับสนุนโดย Go Holiday Tour สิงห์ คอร์ปอเรชั่น อุ่นใจในต่างแดนด้วยประกันการเดินทางจาก เอ็ม เอส ไอ จี การเดินทางหาเรื่องเที่ยวครั้งใหม่ของวอลนัทได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งแล้วค่ะ จุดหมายของเราในคราวนี้นั่นก็คือดินแดนแห่งอารยธรรมสองทวีป ประเทศตุรกีค่ะ ตุรกีเป็นประเทศเดียวที่มีดินแดนอยู่ทั้งในทวีปยุโรปและเอเชีย พวกเราเดินทางโดยสายการบิน Turkish Airlines บินตรงจากกรุงเทพถึงเมืองอิสตันบูลโดยใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงค่ะ แต่จุดหมายในคืนแรกของเราอยู่ที่เมืองอิสเมียร์ เมืองชายฝั่งทางตะวันตกของประเทศตุรกี ซึ่งเราต้องนั่งเครื่องบินภายในประเทศต่อไปอีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
ผ่านการเดินทางอย่างโชกโชนมากว่า สิบหก ชั่วโมงนะคะ ยับเยินพอสมควร วันนี้เราก็พักร่างกายกันที่โรงแรมนี้ก่อน Grand Palace แล้วพรุ่งนี้ ไป ชมเมืองโบราณอิเฟซุสแห่งอิสเมียกัน เขาว่ามันอลังการมาก วันนี้นอนก่อนละเจอกันค่ะ
พื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองอิสเมียร์จะล้อมรอบไปด้วยภูเขา ตัวเมืองตั้งอยู่รอบๆอ่าวซึ่งอยู่ปลายสุดทางด้านตะวันตกของคาบสมุทรอนาโตเลีย อิสเมียร์เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ที่มีอายุเก่าแก่กว่า ห้าพัน ปี แล้วก็เป็นทางผ่านไปสู่เมืองเอเฟซุสจุดหมายแรกของเราค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองโบราณเอเฟซุสเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเขาได้รับการจารึกว่าเป็นเมืองโบราณที่สมบูรณ์แล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียว เข้ามาจากประตูสิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือ ตรงนี้นะคะ นั่นคือโรงอาบน้ำ บอกว่าคนโรมันสมัยก่อนรักความสะอาด สมัยนี้ก็คงรักความสะอาด
เอเฟซุสเป็นเมืองโบราณที่ถูกสันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยก่อนคริสตกาล เคยถูกยึดครองโดยกรีกแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมากในสมัยของโรมันเมื่อประมาณ สองพัน ปีที่แล้วค่ะ
ทางเดินยาวลงไปในเมืองนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นพื้นหินอ่อนหมดเลย ซึ่งสวยแข็งแกร่งและร้อน <laughs> มันสะท้อน และนี่ก็คือโมเสกต้นแบบทุกสิ่งในโลกนะคะ มีมากว่าพันปีแล้ว ที่ปูในห้องน้ำอะไรทั้งหมดเนี่ย นี่นี่คือที่แรก ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้คือรูปปั้นเทพอาธีนาไนกี้นะคะ ซึ่งเราจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ที่เราเห็นยี่ห้อไนกี้นั่นแหละ เป็นเครื่องหมายถูกฮะช่างคิดนะ
และที่ตั้งอยู่โดดเด่นตรงกลางเมืองก็คือห้องสมุดเซลซุส ที่ด้านหน้ามีประตูทางเข้าสามทาง เราจะเห็นเสาหินแบบกรีกที่แกะสลักเป็นรูปเทพีสี่องค์ นั่นก็คือเทพีแห่งปัญญา เทพีแห่งคุณธรรม เทพีแห่งความเฉลียวฉลาด และก็เทพีแห่งความรู้ค่ะ เดินมาอีกหน่อยเราก็จะเจอไฮไลท์สำคัญอีกที่หนึ่งนั่นก็คือโรงละครกลางแจ้งค่ะ
ที่เห็นอยู่ข้างหลังคือตากล้องป้อมของเรา <laughs> และนี่ก็คือโรงละครเอเฟซุสนะคะ ซึ่งเป็นโรงละครที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโรงละครโบราณในตุรกีเลย ใหญ่มาก สูงมาก เป็นที่นั่งคนดูซึ่งสามารถจุคนได้ถึงประมาณเกือบ สามหมื่น คน เทนเทนเฮ้ เฮ้ มีใครดูวะ
สู่เมืองโบราณและวิหารโรงละครโบสถ์ที่คงไว้
หนึ่งสองสาม นับทำไมเซลฟี่
กาลเวลาล่วงเลยนับพันปีไม่เคยเสื่อมความงามไป ไม่ว่าที่ไหนไกลหรือว่าใกล้ เราเดินต่อไป
ปูนปูนมีความเชื่อผิดๆอันหนึ่งที่คนทั่วไปเขาคิดว่า ความคุ้มครองประกันภัยอุบัติเหตุหรือสุขภาพที่ซื้อไว้ก็เพียงพอต่อค่ารักษาพยาบาลที่ต่างประเทศ จริงๆ แล้วความคุ้มครองอุบัติเหตุหรือสุขภาพทั่วไป จะคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล หรือไม่ก็เฉพาะเวลาเกิดอุบัติเหตุภายในประเทศเท่านั้น ถ้าอยากเที่ยวสนุกสนุกในต่างแดนแล้วก็ ผมแนะนำให้มีประกันภัยการเดินทางติดตัวไว้ดีกว่าครับ ประกันภัยการเดินทางช่วยเหลือเราในเรื่องค่ารักษาพยาบาลของเรายามที่เกิดเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุกระทันหันในต่างประเทศ แถมยังเป็นเพื่อนสายด่วน ให้คำแนะนำเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนที่เราอยู่ที่เมืองนอกอีกนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ใครจะไปรู้ว่าเราอาจถูกโจมตีจากสัตว์ประหลาดยักษ์อย่างเจ้าตัวนี้ได้ง่ายๆ เอ็ม เอส ไอ จี เราเห็นคุณค่าในทุกสิ่งสำคัญที่มีต่อคุณ